สวัสดีค่ะครูชวลิต ดิฉันนางสาวสุวดี นำดีเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่37 วันนี้ดิฉันจะมาบรรยายความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ไปศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องประเภทของศาสนานะคะ ประเภทของศาสนาเนี่ยเกิดจากอะไร ประเภทของศาสนามันเกิดจากคนในยุคดึกดำบรรพ์หรือว่าคนในยุคในอดีตกาลเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมมีธรรมชาติ มีภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความเชื่อที่แตกต่างกัน มันก็เลยทำให้เกิดศาสนาขึ้นมามากมาย พอเกิดศาสนาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการ แบ่งศาสนาออกเป็นประเภทประเภทนะคะ ซึ่งดิฉันได้ไปหาข้อมูลมาเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็น4หัวข้อใหญ่ๆ ซึ่งในแต่ละข้อเนี่ยก็คือสามารถแบ่งย่อยได้อีกนะคะ มาดูที่ข้อแรกนะคะก็คือแบ่งตามลักษณะของศาสนาค่ะ การแบ่งตามลักษณะของศาสนาเนี่ยสำหรับในข้อนี้นะคะ มันก็คือการ แบ่งประเภทของการนับถือในแต่ละศาสนามันไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็น4หัวข้อย่อยนะคะ ข้อที่1เลยก็คือเอกเทวนิยมค่ะ ก็คือการนับถือพระเจ้าแค่องค์องค์เดียวหรือว่าศรัทธาพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งศาสนายกตัวอย่างศาสนาก็จะเป็นพวกคริสต์แล้วก็อิสลามที่นับถือพระเจ้าองค์องค์เดียวนะคะ ต่อไปก็คือพหุเทวนิยมค่ะพหุเทวนิยมเนี่ยก็คือการนับถือพระเจ้าหลายองค์ หรือว่านับถือพระเจ้าหลายองค์นะคะแล้วศรัทธาพระเจ้าหลายองค์ ยกตัวอย่างศาสนานะคะ ก็จะเป็นพวกศาสนาพราหมณ์ฮินดูกรีกโบราณนะคะ ที่มีพระเจ้าหลายองค์ในศาสนา ต่อไปนะคือ สัพพัทธเทวนิยมนะคะ ข้อนี้ถ้าหนูอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ มันคือความเชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยสถิตอยู่ในทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะคะ ในธรรมชาติในรอบตัว ยกตัวอย่างพวกแบบท้องฟ้าต้นไม้ บ้านดินน้ำอากาศอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่หมดเลย ยกตัวอย่างก็คือจะเป็นพวกศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ แต่ว่าพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็คือบางลัทธิเท่านั้นเนาะ ต่อไปนะคะก็คือ ข้อสุดท้ายก็คืออเทวนิยมนะคะ ก็คือตรงข้ามกับเอกเทวนิยมเลย ก็คืออันนี้เนี่ยไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง แล้วก็ไม่นับถือพระเจ้านะคะ แล้วก็ ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริง แต่ว่า เชื่อในการกระทำของตัวเองมากกว่านะคะ ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกศาสนาเชน ศาสนาพุทธนะคะ ที่ไม่นับถือพระเจ้า ต่อไปนะคะก็คือแบ่งตามสภาพการเป็นจริงในปัจจุบันสำหรับข้อนี้เนี่ยอาจจะดูกว้างนิดนึงนะคะ ก็คือแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็ข้อแรกนะคะก็คือเป็น ศาสนาที่ตายแล้ว ศาสนาที่ตายแล้วเนี่ยชื่อก็บอกอยู่ว่าตายแล้วก็คือ มีคนที่นับถืออยู่จริงๆในอดีตกาล แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนนับถือแล้ว อาจจะมีคนที่ศึกษาอยู่แต่ว่าไม่มีคนนับถือแล้วนะคะ มีแต่ชื่ออย่างเดียว ยกตัวอย่างพวกเป็นบาบิโลน พวกฮิตไทต์ พวกมณีกี พวกมิทลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นศาสนาที่เก่ามาก แล้วก็ไม่มีคนนับถือแล้วในปัจจุบัน ทีนี้เนี่ยก็คือข้อที่2ก็คือศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือศาสนาในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ ที่มันดำเนิน หอบตัวเองขึ้นมาถึงในปัจจุบันได้ ก็คือยังมีคนที่นับถือแล้วก็ ในมีบทบาทกับคนในสังคม ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกศาสนาคริสต์พุทธอะไรแบบนี้อิสลามพราหมณ์ฮินดูยิวขงจืออะไรแบบนี้ค่ะใช่หมดเลยก็คือในปัจจุบันก็ยังมีคนนับถือ ต่อไปนะคะก็คือการแบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะแบ่งเป็นในยุคเก่าแล้วก็แบบอันใหม่เลยในปัจจุบันก็แบ่งได้เป็น2หัวข้อเหมือนกันนะคะ ข้อแรกก็คือศาสนาธรรมชาติค่ะ ศาสนาธรรมชาติเนี่ยก็คือการนับถือศาสนาก็คือการนับถือธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ก็นับถือท้องฟ้า นับถือป่าไม้ นับถือธรรมชาติ แล้วก็เป็นศาสนาที่คนก็เคารพด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอยู่จริงๆนะคะอันนี้เนี่ยจะแบบอยู่ในพวกศาสนาผีนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะไม่มีองค์ประกอบครบถ้วน ไม่มีบทบาทสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีคนนับถือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชนพื้นเมืองชนเผ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือศาสนาองค์กร อันนี้คือศาสนาใหญ่เลยก็คือแบบ เป็นศาสนาที่ในอดีต แต่ว่าก็พัฒนาแล้วก็มีองค์ประกอบมาเรื่อยๆ แล้วก็ มีบทบาทกับคนในสังคม มีการควบคุมจนเกิดเป็นสถาบันอันต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันจนมันเกิดความมั่นคงในปัจจุบันค่ะ ก็เป็นศาสนาสากลใหญ่ๆเลย ก็จะเป็นพวกคริสต์อิสลามพุทธอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่หมดเลย ก็ ต่อไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ ก็คือศาสนาแบ่งตาม ลักษณะผู้นับถือ ของศาสนานะคะ ก็จะเป็นแบ่งได้เป็น4หัวข้อนะคะ ก็มีศาสนาเผ่า ศาสนาโลก แล้วก็ศาสนานิกาย ซึ่งอันแรกศาสนาเผ่าเนี่ยมันเกิดจากคนกลุ่มน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็มีการนับถือกันเฉพาะในกลุ่มนั้นจนเกิดเป็นศาสนาชาติ อันนี้อาจจะดูงงนิดนึง แต่ว่ายกตัวอย่างนะคะ พวกศาสนาชินโตใช่ไหมคะ ที่นับถือกันเฉพาะในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกมันอยู่แค่ในญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็ต่อมาก็คือเป็นที่รู้จักของคนในญี่ปุ่น แล้วก็เกิดเป็นศาสนาของชาติ แล้วก็คนอื่นก็รู้จักเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ฮินดูแบบเนี้ยค่ะ นับถือในแบบเฉพาะอินเดีย แต่ก็แบบมีคนรู้จัก แล้วก็เกิดเป็นศาสนาของประเทศ ศาสนาพวกยิวพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็นับถือกันเฉพาะในอิสราเอล หรือว่าพวก ชาวยิวอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือศาสนาโลก ศาสนาโลกเนี่ยมันคือศาสนาสากลไม่ได้กำหนดว่าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเหมือนกับศาสนาเผ่า ก็คือ อยู่กระจายอยู่ทั่วโลกนะคะ ก็เป็นศาสนาสากลนั่นแหละค่ะ ก็ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้ค่ะ คนรู้จักกันแบบเยอะนะคะ ต่อไปเป็นศาสนานิกายอันนี้นะคะ มันเกิดจากศาสนาสากลที่ มีความขัดแย้งกันภายในสังคมศาสนาทำให้มันเกิดเป็นนิกายย่อยๆนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นความกดดันทาง ในสังคมเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้ มีคนที่ไม่พอใจหรือว่า มีคนที่มีความคิดเห็นต่างเนี่ยแตกตัวออกมา ยกตัวอย่างศาสนาที่เกิดเป็นนิกายเนี่ยก็จะเป็นพวกศาสนาพุทธเนี่ยก็มีมหายานเถรวาทศาสนาอิสลามเนี่ยก็มีเยอะเลยที่แบบมีนิกายนะคะมีถึง73นิกายซึ่งมันก็มีความขัดแย้งกันภายในสังคมของศาสนา ยกตัวอย่างความขัดแย้งเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกแบบ เหยียดสีผิวมีความไม่เท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้นะคะก็เกิดเป็นนิกายย่อยๆขึ้นมามากมายไม่ได้จำกัดว่าอยู่แค่73หรือว่ามันอาจจะมีเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับประเภทของศาสนาค่ะขอบคุณค่ะ